ตอนนี้เราจะลงอุโมงค์แล้วครับผม อุโมงค์ข้ามทางครับ เพื่อจะข้ามทางไปฝั่งโน้นทางวัดพระแก้วนะครับ นี่ครับลงอุโมงค์ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อุโมงค์หน้าพระลาน นี่ครับ ลงอุโมงค์ทางนี้นะครับแล้วก็จะไปโผล่ที่หน้าพระลานนะครับวัดพระแก้วนะครับ นี่ก็ลงทางอุโมงค์แล้วนะครับผม เรียกว่าอุโมงค์หน้าพระลานนะครับ ครับ โอ้ บรรยากาศเย็นนะครับผมข้างในนี้ นี่ครับ ทางออกหน้าพระบรมราชวังนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ทางออกหน้าพระราชวัง ทางออกที่สามนะครับ นี่ครับ มาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับ เป็นวิว ตรงนี้เป็นวิวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผมสมัยโบราณนะครับผม มีป้อมมหาการนะครับแล้วก็คลองรอบกรุงนะครับสะพาน ผ่านฟ้าลีลาศนะครับผม นี่ครับผม สมัยโบราณนะครับผม ภาพฝั่งนี้เป็น อาคารกระทรวงยุกระทรวงยุติธรรมนะครับผมและอาคารกฤษฎีกานะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับผมเนี่ย ก็ภาพฝั่งนี้จะเป็นภาพพระราชวังนะครับผมและวัดพระศรีมหาศาสดารามครับ มุมจาก ทางทิศใต้นะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ภาพต่อไปนะครับผม เป็นปั๊มน้ำมันสามทหารนะครับผม กระทรวงกลาโหมนะครับพระราชวังนะครับผมและปั๊ม เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับอันนี้คือสมัยโบราณนะครับผม แล้วก็ขบวนนู้นเป็นพระมหาราชวังนะครับ วันนี้เป็นอาคารถาวรวัสดุนะครับผม วัด มหาธาตุ ยุวราช รังสฤษฎิ์นะครับผมภาพนี้นะครับผม แล้วก็ข้างบนก็เป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ เป็นภาพเก่าแก่นะครับผม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับตรงนี้เป็นประตูมหานพรัตน์นะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูวิเศษชัยศรีนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมเป็นเมืองใหม่นะครับผมนี่กรุงเทพ ยุคปัจจุบันนะครับผมตรงนี้ มีความสวยงามมากครับ นี่ครับ เป็นกรุงเทพยุคปัจจุบันนะครับฝั่งนี้นี่ครับ ในนี้ก็ จะมีห้องน้ำด้วยให้ด้วยนะครับห้องน้ำไว้บริการประชาชนด้วยนะครับผม นี่ครับ กรุงเทพยุคปัจจุบันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกนะครับผม นี่ครับ นี่ครับออกไปข้างนอกแล้วครับ นี่ครับ นี่คือทางออกนะครับ ทางออกไปหาพระราชวังนะครับ ขึ้นเป็นบันไดเลื่อนนะครับ นี่เป็น นี่ครับขึ้นมาข้างบนแล้วครับ คลิปนี้แล้วขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ